เอาละเอาละเอาละ
ยังคึกอยู่นะฮะมาดูคะแนนกันระหว่างง้อกับพระสังใครจะขึ้นนำ
เดี๋ยวมาดู มาดูมาดูคะแนนของน้องม่อนก่อน
ครับ
พระสังของเรานะฮะและคะแนนของน้องม่อนนะฮะตัวแทนจังหวัดตราดนะครับมีคะแนนเต็ม หนึ่งพัน คะแนน
เกิดเป็นคนอีสานเกิดเป็นคนอีสานมีบุญมีงานก็ต้องมีหมอลำ
เสียงเบาเจ้าไม่ค่อยได้ยิน
คือ เก้าเจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งนะ
เก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ดคะแนนถือว่าดีทีเดียวนะครับเอาละครับคะแนนของน้องปอนบ้างนะครับเงาะป่าของเราในฐานะตัวแทนจังหวัดมหาสารคามนะครับและคะแนนของน้องปอน
จะได้ นี่โอเค
ปิดปากคุณได้ก็จะปิดปากเดี๋ยวคุณรับฝากความรักจากใคร
ควบคุมควบคุมเสียงไม่ smooth
คือ
เก้าร้อยเจ็ดสิบสามนะ
นำไปสองแต้ม
เราตอนนี้จังหวัดที่ขึ้นนำนะครับจังหวัดมหาสารคาม เอาละตอนนี้ทางด้านจังหวัดตราดน้องเนตรเป็นรองอยู่
เป็นรองเป็นรองอยู่สองแต้ม
สองแต้มสองแต้มเท่านั้นเองนะเตรียมเพลงอะไรมาร้องแข่งกับเขาอันนี้
อ่า
เพลงรู้แล้วรู้แล้วค่ะ
รู้แล้วรู้แล้ว
รู้แล้วรู้น้องเฟ้นล่ะคะ
เต่างอยค่ะ
อ่ะอย่างนั้นเดี๋ยวรู้แล้วรู้แล้วก่อนไหม
ได้
นะแล้วเดี๋ยวค่อยบิ้วอารมณ์ขึ้นไป
โอเค
อ่าโอเคเดี๋ยวหนูก่อนนะคะ
อ่ะน้องเฟ้นไปเตรียมตัว
น้องเนตรนะฮะจากจังหวัดตราดนะครับเพลงรู้แล้วรู้แล้วครับเชิญ
เพราะแสนเจ็บก็เลยยอมตีจากถึงรักมากก็ต้องปล่อยเธอไปไม่รู้จะทนเพื่อประโยชน์อะไรทนทำไมปรบมือข้างเดียวรู้แล้วรู้แล้ว ว่าใจเธอนั้นจริงใจต่อฉันไม่มีสักเสียวรู้แล้วรู้แล้ว รักเธอข้างเดียวเหมือนต้นไม้เหี่ยวถูกแดดแผดเผาไหนไหนเจ็บก็ต้องยอมทนเจ็บรักแล้วเก็บกลับไปโอยบ้านเราจะหาดวงใจรักและจริงจากเขาดูตัวเราโง่งมมากไป รู้แล้วรู้แล้ว ที่เธอไม่สนเธอคงจะคนที่เธอมั่นใจ รู้แล้วรู้แล้ว ถึงจะยังไง ฉันก็ไม่ใช่คนที่เธอไม่ตารู้แล้วรู้แล้ว รู้แล้วรู้แล้ว รู้แล้วรู้แล ว รู้แล้วรู้แล้ว ขอเสียงคนสารคามนะคะ สาวต้องรอคอยอายต้องรอคอยอายต้องรอคอยอายเต่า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  เต่างอย เต่างอย เต่างอยเต่าเต่าเต่างอยหายไปใส่พี่มิจิลีละเด้อไปสิเลอจะได้ละเออบ่าวอำเภอเดียวกันนั้นดังใจน้องคงก่อนต้องหาวเคียงคู่พี่โรมก่อนต้องหาวเคียงคู่พี่รมปนมมือกาบกมขอโชคที่เต่างอย สาวต้องรอคอยอายต้องรอคอยอายต้องรอคอยอายเต่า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  เต่างอย เต่างอย เต่างอยเต่าเต่าเต่างอยไม่มีเสื่อมคลายมาลายพ่อทอยชายคนเดียวเที่ยวคิดหอดจนจะอ่อยปัจจัยสวอยเมื่อยมอยลอยลมจากสกลเมืองนอกหาลมจากสกลเมืองนอกหาลมปล่อยน้องระทมคืนคมน้ำตาย้อย ส่งหัวใจผ่านเทือกเขาผู้พานเราปฏิหารพระแดงนางไอ องค์พังคีมีตำนานบังไฟ ช่วยดึงใจอายขึ้นฮอดคนคอย สาวต้องอ้อยต้อยตามอายบ่จำสัญญาว่างปล่อยแม่ความหวังพังลงลมลอย แม่ความหวังพังลงลมลอยวอนต้องอ้อยอ้อยใจ ให้อายคืนบ้านเฮา
ฝั่งพระสังกับฝั่งเงาะภาพตัดมาคนละเรื่องเลย
คือถ้าผมเป็นท้าวสามนนะผมก็สงสารลูก ลูกมันเจออย่างนี้ลูก
ไม่ได้ดูน้องเขาประกวดหรอก
ดูอะไรอ่ะ
โอ้นู่นไงโอ้นู่นไง
นี่ไง เออ ฝึกเริ่มที่น้องเนตรก่อนลีลามืออาชีพรีบไปอีกงานหนึ่งคือลีลา
ครับ ไปงานทำไมงานเยอะเหรอ
งานเยอะร้องดีแบบนี้งานเยอะแล้วก็ร้องไม่มีผิดไม่มีเพี้ยนรู้ว่ามืออาชีพแน่นอนมาที่น้องเฟ้นแหม่
อ๋องานเยอะสิ เออ ค่ะ เต่างอยอ่ะ
คำแรกที่โผล่ออกมาพี่นึกว่าโอ้โหจินตลามาเอง
โอ้
นะฮะ สำเนียงไม่มีเพี้ยนเพี้ยนเพี้ยนปรบมือ นะฮะ
เพื่อนตบมือ
วันนี้ถือว่าทำได้ดีทั้งคู่
จ้ะ
พี่เชาให้เบียดกันนิดเดียวนิดเดียวจริง
เบียดนิดเดียว
ท่าทางคน
ถ้าทางใครถ้าทางใคร
คนแรกน้องเนตรถือ
ซ้ายหรือขวาน้องเน่อยู่ซ้ายหรือขวา
น้องเนตรทางขวา
นี่เฟ้นนี่เฟ้น
อ้าวสลับกันสิ สลับ คือน้องน้องเนตรท่าทางดีมั่นใจในการร้องออกมายิ้มแย้มแจ่มใสการเล่นแล้วก็คือการเต้นเขาพอดีกำลังน่ารักแต่ขาดพลัง power ในการร้องอ้าวต่อมาเป็นน้องเต่างอยน้อง
อ้าว
อ่าน้องเฟ้น
เฟน
สำเนียงการร้องนี่ไปทางเพลงแนวอีสานนี่คือเขาสำเนียงเขาไม่ผิดเพี้ยนเลยนะ
เออ ก็เขาคนทางนั้นเออ
อ้าวคนอีสานเหรออ้าวคนอีสานเหรอ
โห
นี่คุณดาวครับมหาสารคามคุณคิดว่ายุโรปตอนใต้เหรอครับ
ตายแล้ว
ถือว่าทั้งคู่นี้ ร้องเพลงแข่งกันแล้วกัน
ชื่นชมน้องสองคนก่อนค่ะว่าเป็นคนที่ร้องเพลงดีทั้งคู่นะคะเนตรก่อนเสียงดีแต่ว่าวันนี้คือพลังมาน้อยไปนิดนึงพอพลังมาน้อยไปนิดนึงดนตรีมันกลบลูกแล้วมันแล้วเสียงเนตรหายไปเพราะฉะนั้นอาจจะต้องเพิ่มพลังขึ้นมาอีกนิดนึงเนาะที่จะร้องนะคะส่วนน้องเฟ้นเริ่มแรกอ้าปากขึ้นร้องรู้เลยว่าหนูคือทางของหมอลำอะหนูร้องหนูร้องถนัดอยู่แล้วคราวนี้คือเสียงมันลอยไปหน่อยนึงมันจะมีท่อนที่เป็นที่สามารถที่จะสูงตรงโน้ตได้
ครับ อ๋อ อืม ครับ อืม
คราวนี้หนูเพี้ยนมาเป็นสามส่วนสี่อ่ะอีกนิดเดียวถึงแล้วอีกนิดเดียวถึงแล้วแต่ว่าถ้าเกิดอันเนี้ยมันสามารถเพิ่มได้ตรงโน้ตนะมันจะส่งให้หนูแบบเพลงนี้หนูพีคขึ้นไปอีก
ท่อนสูงเหรอ
ท่อนสูง นั่นแหละค่ะฝากไว้แค่นี้เองแต่ว่าหนูทั้งสองคนเก่งอยู่แล้ว
โอเคขอบคุณมากครับ
น้องเนตรนี่เคยฟังเขาร้องด้วยที่จังหวัดตราดเมื่อสองปีก่อนเขาร้องเพลงครั้งนี้ร้องดีกว่าเดิมนะครับ
อ๋อ นี่
โดยเฉพาะท่าเต้นเอาแคทริยาผสมด้วย
ผสมด้วย
รู้แล้วรู้แล้วเออเขาพยายาม
โอเคนะคะ
โอเคนะคะแต่พอมาเจอน้องเฟ้นจากสารคามเต่างอยมานี่โอ้ก็เข้าทางของเขาแหละเพราะว่าหน้าตาของน้องเฟ้นเนี่ยเหมือนคนกทมเลย
กรุงเทพมหานครนะสิ
กลางธงมหาสารคามกลางธงมหาสารคามนี่แหละครับ โอ้ยมาพลังมาเต็มเลยพี่เพราะฉะนั้นเชื่อว่าสองคะแนนนี้อาจจะเป็นตัวแปรให้น้องเฟ้นชนะได้ครับผม
โอเค
ฟังคอมเมนต์แล้วก็
ครับ
ไม่รู้จะออกทางไหนเหมือนกันแต่เริ่มมีแววแล้วนะฮะสองคะแนนจะเป็นตัวแปรหรือเปล่านะครับช่วงหน้ารู้เลยครับใครจะไปหยิบเงินล้านครับ
อ่า โอเคก่อนจะไปรู้ว่าจังหวัดที่ไปลุ้นล้านนะฮะจะเป็นตราดหรือว่ามหาสารคาม
อ่า ครับ ครับ
มาลุ้นรางวัลกองเชียร์ยอดเยี่ยมก่อนนะฮะ
กันก่อน
ห้าพัน บาทจากโรซ่าจะอยู่ที่ตราดหรือมหาสารคามครับ มหาสารคามนะครับ
ถ้าวันนี้มหาสารคามชนะจะมีโอกาสเปิดถึงสามแผ่นป้ายในการเพิ่มเวลาดำน้ำนะครับ
สามแผ่นป้ายโอเค มาลุ้นที่น้องเนตรก่อนนะฮะและคะแนนของน้องเนตรจากจังหวัดตราด
ครับ
รู้แล้วรู้แล้ว ว่าใจเธอนั้นจริงใจต่อฉันไม่มีสักเสียว
ท่าทางดีมั่นใจในการร้องออกมากำลังน่ารัก
คือ เก้าร้อยแปดสิบเจ็ดนะฮะ เก้าร้อยแปดสิบเจ็ดก็เยอะนะ
เก้าร้อยแปดสิบเจ็ดคะแนนนะครับเพราะฉะนั้นน้องเฟ้นจะต้องทำให้เกินเก้าร้อยแปดสิบห้าก็พอ
ครับ
เกินเก้าร้อยแปดสิบห้ามหาสารคามไปดำน้ำเลย และคะแนนของน้องเฟ้นคนสุดท้ายจากมหาสารคาม
สาวต้องรักหอยอายต้องรักหอยอายเต่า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 
เริ่มแรกอ้าปากขึ้นร้องเป็นเสียงอย่างเงี้ยปุ๊บอะคือรู้เลยว่าหนูคือทางของหมอลำ
คือ
นี่
โอ้ย
โอ้โหได้เยอะเลย
เก้าร้อยแปดสิบเก้านะครับ
เก้าร้อยแปดสิบเก้านะ
จังหวัดที่ผ่านเข้าไปชิงเงินล้านครับมหาสารคามครับ
ไม่เป็นไรวันนี้ตราดเราถือว่าทำเต็มที่แล้วนะฮะเดี๋ยวพระสังเชิญพาพี่เนตรกลับกระท่อมก่อนไป
โอเค ทำดีแล้วนะครับ กับกระท่อมเอาใจช่วยของนี้
พี่เงาะนะมีเวลาอยู่นะแล้วพี่เงาะ
ว้าว
ในเวลา บ้า
ไปเอาจากในน้ำดิเอาจากในน้ำ
ไปงมไปตีเหรียญเนี่ยมาให้ได้เหรียญนี่มีอย่างนี้นะมีโลโก้อยู่เห็นไหมมีเครื่องหมายของรายการอยู่นะหามาให้ได้เจ็ดเหรียญ
เออ
นะหนึ่งเหรียญนะฮะหนึ่งหมื่นบาทนะครับถ้าเจ็ดเหรียญหนึ่งล้านบาทหนึ่งล้านบาทหนึ่งล้านบาท รอบโบนัสซุปตาเงินล้านครับเชิญ
รอบโบนัสซุปตาเงินล้านกับเวลาเริ่มต้น สี่สิบห้า วินาที จะได้เพิ่มเวลาพิเศษจาก เก้า แผ่นป้าย โดยมีเวลา สามสิบ วินาที หนึ่ง แผ่นป้าย ยี่สิบ วินาที หก แผ่นป้าย และ สิบ วินาที สอง แผ่นป้าย ซึ่งคุณเฟนเลือกได้ สามสิบ วินาที และคุณปูเป้เลือกได้ สิบ วินาที และท่านนายกเลือกได้ ยี่สิบ วินาที รวมเป็น หนึ่งร้อยห้า วินาที
คุณมีเวลาหนึ่งร้อยห้านาที
หาเจ็ดเหรียญเอง
พี่เงาะ นะหาให้ได้เจ็ดเหรียญอย่างนี้อย่าไปเอามานะอย่างนี้อย่าเอาอย่างนี้เข้าใจไหมอย่างนี้ <laughs> แฟน คิดว่าพี่จะได้กี่เหรียญ
กี่เหรียญ
ได้เจ็ดเหรียญค่ะ
เจ็ดเหรียญ
เขาเก่งอยู่แล้วเชื่อใจเขาค่ะ
เด้ เก่งอยู่แล้วขอให้โชคดีนะครับขอให้ได้เจ็ดเหรียญเชิญ เอาละครับรอบโบนัสซุปตาเงินล้านนะครับมีเวลาทั้งสิ้นหนึ่งร้อยห้าวินาทีพร้อม เริ่ม
เริ่มไปไปแล้วนะครับเงาะดำได้ดีเปิดตรงนี้ โกยแล้วครับโกยแล้วครับจะเห็นไหม
อ่าเขานิ่งดีนะนิ่งดีใช้ได้
นิ่งดีนิ่งดีครับออกมาแล้วหนึ่งเหรียญออกมาแล้วหนึ่งเหรียญให้ นี่ออกมาแล้วนี่
อ่าหนึ่งแล้วหนึ่งแล้ว
หนึ่งเหรียญแล้วหนึ่งเหรียญแล้ว อ่าช่วยช่วยเขาดูช่วยเขาดู เอาละครับนิ่งดีครับอาการดีมากครับนิ่งดีครับ
ข้างนอกด้วยข้างนอกอ่ะ
ยังฮะ
เปลี่ยนตู้เปลี่ยน
เปลี่ยนอีกเปลี่ยนอีก นิ่งดีครับนิ่งดีข้างหน้าข้างหน้า
ข้างหน้าข้างหน้าเออ โกยออกมาโกยออกมา
เวลาเหลือเยอะครับห้าสิบแปดวิครับ
เร็ว
ดีมากดีมาก
สองเหรียญแล้ว
โอ้นิ่งดีมากเลยนิ่งดีมาก
ดีมากดีมาก
นิ่งมาก
ทำได้ดีนะครับทำได้ดีเวลาเหลือสามสิบแปดครับ
มีไหมไม่มีเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
เปลี่ยนอีกเปลี่ยนอีก
เปลี่ยนอีก
เหลือยี่สิบเจ็ดวิยังมีโอกาสครับ
มีไหมลูกมีไหมมีไหม
มาอีกแล้ว เวลาเหลือสิบหกวิ เก้าวิ อีกทีอีกที สักเหรียญนะอีกสักเหรียญ อีกสักเหรียญหนึ่ง
โอเคพี่ง้อ พี่ง้อ
เฮ้ยแต่อาการดีควบคุมอาการได้ดี
พี่ง้ออาการพี่ง้อดีมากเลยนะพี่ง้อพี่ง้อที่แสดงว่าดำผุดดำว่ายบ่อยมากนะเออเฮ้ยเก่ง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 มากเก่งมาก
เก่งแต่ว่าดวงเท่านั้นเองอ่ะมันไม่เจอเหรียญเท่านั้นเองอ่ะ
เออเออเออ ไม่แต่ว่าหีบแรกของเขาเหมือนเขาคุยออกมาอยู่ข้างนอกมีอยู่ข้างนอกประมาณสองสามเหรียญเอออยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอก
เหมือนมันจะออกไปแล้วสองเหรียญเราเจอเหรียญเดียว น่าจะอยู่ข้างนอกอีกเหรียญหนึ่ง
ใช่ไหมแต่ว่าเผอิญว่าพอมันคุยไปแล้วคุณไม่ได้ไปหยิบมาไงอ่า
ครับผม ขอโทษด้วยนะครับ
อันนี้ อันนี้เอาไหมอันนี้เอาไหมเอาเอา โอเคนะได้วันนี้ถือว่าทำได้ดีเอาเชิญเปลี่ยนชุดครับ โอ้คุณปอเราใช้ได้เลยสุดยอดทำไปทั้งสิ้นสามเหรียญนะครับรับไป สามหมื่น บาท
ก็ยังมีรางวัลอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว แล้ว รางวัลพิเศษครับจากอาหารสุนัขและแมวรูปดาวนะครับบิงโกสตาร์ผลิตภัณฑ์ในเครือของเบทาโกรมอบจี้ทองคำรูปดาวมูลค่า
ฮะ ครับ
ห้าพัน บาทสองรางวัลครับ
สองรางวัลนะอ่าโอเค ก็ไปให้น้องเฟ้นหนึ่งอันให้รจนาหนึ่งอันคุณเอาอาหารสุนัขไปคุณเอาอาหารสุนัขไป
อ่า
เผื่อชอบเลี้ยงไงเผื่อชอบเลี้ยงอ๋อบิงโกสตาร์ไง
เออ เออเผื่อไปเลี้ยงสุนัข
ใช่ใช่ใช่
อันนี้ต้องขอบคุณทั้งสองจังหวัดนะครับทั้งมหาสารคามและก็ตราดด้วยนะครับขอบคุณครับ
ตราดด้วยนะขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณรายการเนาะวันนี้ขอบคุณซุปตาร์เงินล้านของเรานะฮะจากสังข์ทองขอบคุณครับทั้งสามท่านเลยนะทั้งสามท่านเลยขอบคุณมากนะฮะ
ทางเฟซบุ๊ก ขอบคุณครับ เสาร์หน้ามาสนุกกันใหม่นะครับในกิ๊กดู๋ซุปตาร์เงินล้านครับลาไปก่อนสวัสดีคร
ครับ สวัสดีคัรับ
บ
อื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณท่านนายกนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณจังหวัดมหาสารคามนะคะ ที่ไว้ใจเลือกรจนาแล้วก็พี่เงาะอยู่ในทีมนะคะ เป็นยังไงล่ะคะ มีพี่เงาะอุ่นใจไม่แพ้ใครถึงจะไม่ได้คว้าเงินล้านนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้ทำให้เสียใจเนาะ
ขอขอบคุณคุณปอแล้วก็น้องปูเป้นะฮะถึงไม่ได้เงินล้านแต่คว้าใจพวกเราไปหมดแล้วฮะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้มหาสารคามกลับมาอีกครั้งค่ะ
สัปดาห์หน้าซุปตาออฟชนะพลปะทะซุปตาพิมพิมประภา ชิงความเป็นหนึ่งด้วยเสียงเพลงช่วยชุมชนระหว่างปราจีนบุรีปะทะสิงห์บุรีจังหวัดใดจะได้เงินล้านเสาร์หน้าบ่ายสี่โมงตรง
ต้องขอขอบคุณจังหวัดตราดด้วยนะครับที่เลือกผมเข้าทีมเนาะ
ทางจังหวัดตราดเองก็ขอขอบคุณนะคะที่มาร่วมทีมวันนี้ทำให้จังหวัดตราดมีความสุขมากค่ะ
กดไลค์กดแชร์นะคะให้จังหวัดตราดของเราได้กลับมาแข่งอีกรอบนึงนะคะขอบคุณค่ะ
ซุปตาเงินล้าน